สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารทรงเปิดงานสุดยอดผู้สูงอายุ 80 ปีชีวีมีสุข วันนี้เวลา 16:08 น.สมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารเสด็จพระราชดำเนินพร้อมด้วยพระเจ้าวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าศรีรัตน์พระวรชายาไปยังสโมสรทหารบกถนนวิภาวดีรังสิตทรงเปิดงานสุดยอดผู้สูงอายุ 80 ปีชีวีมีสุขและพระราชทานโล่เกียรติคุณแก่ผู้สูงอายุที่มีอายุ 80 ปีขึ้นไปจำนวน 146 คนจากทั่วประเทศซึ่งกรมอนามัยกระทรวงสาธารณสุขได้คัดเลือกจังหวัดละ 2 คนซึ่งล้วนเป็นผู้สูงอายุที่ดูแลสุขภาพตนเองเป็นอย่างดีและต่อเนื่องโดยมีวิถีชีวิตที่เรียบง่ายและพอเพียงสมควรเชิดชูเกียรติให้เป็นแบบอย่างแก่ประชาชนทั่วไปทั้งนี้กระทรวงสาธารณสุขได้ดำเนินการตามพระราชดำรัสของสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชสยามกุฎราชกุมารที่ทรงให้ความสำคัญต่อการดูแลสุขภาพผู้สูงอายุในประเทศไทยเนื่องจากความก้าวหน้าด้านการแพทย์และสาธารณสุขในปัจจุบันส่งผลให้จำนวนประชากรผู้สูงอายุไทยเพิ่มสูงขึ้นอย่างรวดเร็วจึงต้องเตรียมความพร้อมให้ประชากรเป็นคนสูงวัยที่มีคุณภาพและพัฒนาระบบบริการต่างๆให้เหมาะสมไปพร้อมกันด้วย